สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ ยังไม่มีน้ำนะครับ ตกก็ยังไม่มีน้ำนะ เมื่อวานก็ตกครับ ยังไม่มีน้ำเลย บรรยากาศวันนี้ก็มีลุ้นอีกครับ ตก หรือไม่ตกครับ มืดครึ้ม สงสัยน่าจะตกครับ เมื่อวานก็ตก น้ำยังไม่ขังนะครับ นี่บรรยากาศท้องทุ่งนาครับ นี่เย็นสบายครับไม่มีแดดแล้ววันนี้ นอนสบายแล้วครับไปไหนไม่ได้แล้ววันนี้ น่าจะตกครับ น่าจะไม่รอด ของทุ่งนาครับ หน้าฝน ดีออกมานาครับเอาหน่อไม้ไปต้มหน่อย ยามยามเป็นยาม ประจำการอยู่แถวนี้ครับ เฝ้านายแถวนี้ ข้าวก็เริ่มจะงามครับ บรรยากาศวันนี้ อากาศนี้น่านอนครับ